นี้ฮะเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังเรื่องของมูลนิธิ ภูบดินทร์
ค่ะ
หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูครับว่ามีไว้เพื่ออะไรนะครับแต่ถ้าแบบคนชายขอบ ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม ทุกคนได้อานิสงส์ในเรื่องของมูลนิธิภูบดินทร์ตรงนี้เป็นอย่างมากในการพัฒนาคนชายขอบหรือคนอยู่ในพื้นที่สูงซึ่งเป็นพระราชดำริตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
พระองค์ท่านทรงดำริให้จัดตั้งเรื่องของ มูลนิธิตรงนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยคนชายขอบนะครับ
ค่ะ
มีหลายประการด้วยกันท่านผู้ชมครับอย่างเช่นประการแรกช่วยเหลือส่งเสริมนะฮะพัฒนาความเป็นอยู่พี่น้องประชาชน ในพื้นที่รัฐทุกประเภทอย่างเช่นนะฮะป่าสงวนแห่งชาติป่าไม้ถาวรป่าอนุรักษ์เนี่ยตามมติคณะรัฐมนตรี ที่ราชพัสดุที่สาธารณประโยชน์เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเช่นเคยครับในช่วงลุงฝากมาคุยนะฮะก็คือเรื่องของมูลนิธิ
ค่ะ อา ค่ะ
แต่เดิมอย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมจะเท้าความให้ฟังเรื่องของมูลนิธิ ภูบดินทร์
ค่ะ
หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูครับว่ามีไว้เพื่ออะไรนะครับแต่ถ้าแบบคนชายขอบ ด้านหลังนะครับท่านผู้ชม ทุกคนได้อานิสงส์ในเรื่องของมูลนิธิภูบดินทร์ตรงนี้เป็นอย่างมากในการพัฒนาคนชายขอบหรือคนอยู่ในพื้นที่สูงซึ่งเป็นพระราชดำริตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
พระองค์ท่านทรงดำริให้จัดตั้งเรื่องของ มูลนิธิตรงนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยคนชายขอบนะครับ
ค่ะ
มีหลายประการด้วยกันท่านผู้ชมครับอย่างเช่นประการแรกช่วยเหลือส่งเสริมนะฮะพัฒนาความเป็นอยู่พี่น้องประชาชน ในพื้นที่รัฐทุกประเภทอย่างเช่นนะฮะป่าสงวนแห่งชาติป่าไม้ถาวรป่าอนุรักษ์เนี่ยตามมติคณะรัฐมนตรี ที่ราชพัสดุที่สาธารณประโยชน์ที่มีการอนุญาตให้ใช้เป็นไปตามระเบียบขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชุมชนคนเหล่านี้เองจะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการคนอยู่กับป่าที่ผมฝากให้ฟัง
ค่ะ
ประเด็นที่สองการส่งเสริมให้มีการจัดใช้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ชุมชนอย่างยั่งยืนและสอดคล้องกับวิถีชีวิตนี่แหละครับคุณณัฐมนต์ท่านผู้ชม
ค่ะ
ผมถึงย้อนไปฟังให้ฟังตั้งแต่ข้อแรกว่า มูลนิธิภูบดินทร์หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับอย่างไรมันเป็นวงจรครับเมื่อเราส่งเสริมให้คนอยู่กับป่าได้ป่าสมบูรณ์ป่า
ค่ะ
คายน้ำออกมาทำให้ชีวิตของคนภาคกลางลุ่มน้ำต่างๆอุดมสมบูรณ์ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ดังนั้นการจะส่งเสริมอย่างนี้ได้เราต้องแก้ไขปัญหาที่คน
ค่ะ
และปัญหาการอยู่คนอยู่กับป่ามาดูข้อที่สามครับอย่างเช่นการสร้างความเข้าใจนะครับของหน่วยงานต่างๆที่จะลงไปทำงานเนี่ยให้เข้าใจเกี่ยวข้องกับปัญหาของพี่น้องประชาชนให้เกิดการพัฒนาองค์รวมเขาเรียกว่าระเบิดจากข้างในให้เป็นองค์ความรู้เอาความรู้ไปให้คนในพื้นที่คนพื้นที่เขาพัฒนาต่อก็เหมือนละครับว่าเอาเบ็ดไปให้ไม่ใช่เอาปลาไปให้เอาเบ็ดไปตกปลาอีกครั้งหนึ่งก็จะสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้
ค่ะ
ประโยชน์ต่อไปครับก็คือหารือร่วมมือกับองค์กรการกุศลต่างๆสาธารณประโยชน์ต่างๆในพื้นที่เขาจะมีข้าหบดีในพื้นที่ในการช่วยเหลือ พัฒนาชุมชนในพื้นที่ต่างๆซึ่งหลายๆคนในพื้นที่เองก็จะมีเขาเรียกว่า ข้าหบดีผมใช้คำนี้คือเขาเรียกอันมีจะกินสักนิดหนึ่งให้ช่วยทำนุบำรุงคนในชุมชน
ค่ะ อา
สุดท้ายครับดำเนินกิจกรรมอื่นใดที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ที่มีพระราชดำริตามเห็นสมควรแต่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับเพราะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการจัดตั้ง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่องค์เป็นประธานที่ปรึกษา หลายๆพระองค์ด้วยกันรวมถึงสถาบันดังนั้นการจัดตั้ง มูลนิธิภูบดินทร์ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังหลายๆครั้งว่าคำว่าในหลวง มาจากอะไร คำว่าป้อหลวงมาจากอะไรเหล่านี้เองเนี่ยมันมีที่มาแล้วก็สามารถเรียกใช้เป็นพระองค์นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
สมัญญาที่ คนชายขอบ ดำริไว้เขาเรียกว่า
อืมค่ะ
ให้ฉายานามสมัญญาพระองค์ท่านรัชในหลวงรัชกาลที่เก้าว่าพ่อหลวงหรือว่านายหลวงเพี้ยนมาจากคำว่านายหลวง
อื ม
ทั้งคนภาคใต้เองเขาเรียกคนยิ่งใหญ่เขาเรียกว่านาย
ค่ะ
นายหลวงคือพ่อหลวง
อา
ป้อหลวงคำเหนือก็มาจากพ่อหลวงคนที่เป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำแผ่นดินเหล่านี้เองสมัญญาต่างๆที่ทุกคนคุ้นหูอาจจะยังไม่รู้ที่มาแต่มูลนิธิภูบดินทร์ที่มีไว้เนี่ยเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดจนถึงรัชกาลที่สิบ
อืม